วันนี้นะคะกิฟจะมาใส่ยาอีกครั้งหนึ่งก็คือจะเติมน้ำผึ้ง หลังจากที่ตอนนี้ ขวดนี้ค่ะผ่านมาแล้วประมาณ สี่สิบห้า วัน ตอนแรกเนี่ยกิฟใส่แล้วกิฟก็ ค้างไว้ที่ หนึ่ง เดือนนะคะ ก็คือจะเติมน้ำไว้แค่ประมาณขอบนี้ แล้วพอกิฟไปทำวิ่งงานภาคเหนือค่ะ กิฟก็ กลับมาตอนนี้กิฟหลังจากนั้นกิฟก็เติมน้ำ ขวดนี้นะคะ เข้าไปอีกก็เติมขึ้นมาถึงเกือบถึงคออีก สิบห้า วัน ตอนเนี้ยขวดเนี้ยผ่านมาละ สี่สิบห้า วัน วันเนี้ยจะมาเติมน้ำผึ้งให้ ให้ให้ท่วมยา เติมเลย จะได้หอมๆ น้ำเนี้ยเป็นน้ำแรกอะค่ะ มันก็จะแบบมียาเยอะ ยาแรงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่น้ำผึ้งให้เขาเยอะหน่อย มิกี้กิฟลองไปแล้วหนึ่งเป๊ก ได้ผ่าน ตอนนี้กำลังแบบบูบวาบบูบวาบอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องไปขึ้นหลังคา น้ำผึ้ง น้ำผึ้งของเราจะเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ ตอนนี้ ก็มาจากสวน ที่ลำพูน ขวดนี้ก็จะเหลือเวลาอีก สี่สิบห้า วัน ตอนนี้มันอยู่ในช่วงแบบโควิดอะค่ะ มันก็จะขาดแคลนใช่ไหมคะ เราก็จะแบบคิดถึงโอ๊ยอยาก อยากเปิดอยากเปิดอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องอดทน เขารอมาแล้วเดือนนึงอะก็เหลืออีกเดือนนึงอย่างเงี้ย น้ำผึ้งมันไหลช้าต้องระวังท่วมยาเสียดาย ให้หมดเลย หลังจากนี้ ก็จะผ่าน รออีกให้ครบสามเดือนน่ะ ไม่รู้กิฟจะแอบ ชิมบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวถ้าครบสามเดือนแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูผลกัน โอเค